ๆถ้าเราเห็นข่าวน้ำท่วมอยู่บ้างเราจะได้ยินว่าเขามีการคาดการณ์สถานการณ์กันมาก่อนล่วงหน้า ถ้าถ้าอาจารย์อ่านไม่ผิดนะแบบจริงรู้ปริมาณน้ำหรือคาดเดาอย่างไรนะเขาบอกมันเป็นปรากฏการณ์ฝนแช่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ด้วยวันนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบสิบปีที่แล้วอะวันนี้เรามีเครื่องมือจำนวนมากตอนที่มันเกิดหลายๆปรากฏการณ์เราทั้งลงทุนเราทั้งซื้อแต่ละหน่วยงานอะ มีเทคโนโลยีแล้วมีอะไรบางอย่างที่ช่วยแต่อาจจะไม่รู้ด้วยความเป็นรัฐ ไอ้เทคโนโลยีเหล่านี้มันอาจจะกระจายอยู่คนละหน่วยงาน มันไม่ได้แบบ คือรัฐมันมีความซับซ้อนเนาะมันมีหลายหน่วยงานมันทำให้ เครื่องมือที่มันควรจะกลายเป็นแบบที่เดียวกัน อยากรู้อะไรเดี๋ยวมีมาเลยเดี๋ยวมีมาเลยอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่แน่ว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือมันอยู่คนละที่เช่นข้อมูลน้ำอยู่ที่หน่วยงานนี้ข้อมูลวิธีอย่างเช่นบอกว่าน้ำจะมาเอาง่ายๆเลยน้ำจะมา หน่วยงานหนึ่งรู้ไอ้หน่วยที่ต้องแจ้ง มันมันยังไงกันอันนี้ไม่แน่ใจนึกออกไหมคะพอแจ้งปุ๊บแล้วแจ้งว่าไงเดี๋ยวน้ำจะมาปริมาณเท่านี้ให้เตรียมอพยพ อพยพไปไหน How to กันอพยพทำยังไงถ้าบ้านฉันอยู่ซอยนี้ฉันต้องไปตรงไหนอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรใครไปได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเอาแค่สาม สามประเด็นเนี่ยสามขั้นตอนเนี้ย รู้ว่าจะเกิดแจ้งเตือนภัยและบอกด้วยว่าต้องทำอย่างไร ตอนนี้เรามันพิสูจน์ไปแล้วอะค่ะต่อให้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือโปรโตคอลยังไงแต่พิสูจน์ไปแล้วว่ามันไม่ได้เกิดขั้นตอนแบบนี้กับประชาชนทำให้ประชาชนหนึ่งคน คนส่วนหนึ่งจะรู้ว่ามีน้ำจะมา คนส่วนหนึ่งจะรู้ว่ามันซีเรียสมากที่อยู่ไม่ได้และคนอีกส่วนหนึ่งจะรู้ว่าต้องทำยังไงอาจารย์เชื่อว่าสามกลุ่มนี้ไม่เท่ากัน มันเลยทำให้เกิดปัญหาแบบนี้และพออันนี้คือพูดถึงก่อนนี้นะพอเกิดแล้วน้ำมันเต็มเมืองขนาดนี้ โอ้การแก้ไขยากกว่าป้องกันอยู่แล้วถูกไหมคะคำถามคือตอนนี้ต้องเริ่มยังไงก่อนก็ต้องกลับไปที่ว่าใครเป็นผบ.สถานการณ์แล้วเขาออกแบบยังไงแล้วมีอำนาจของหน่วยงานไหนสำคัญมากๆคือเรื่องนี้นะ รัฐจะทำอะไรก็ตามต้องมีอำนาจ คือต่อให้ทำดีประชาชนมองแบบง่ายๆทำดีทำดีทำดีแต่พอตอนหลังจากเหตุการณ์แล้วไปตรวจสอบว่าจริงๆคุณไม่มีอำนาจนะอยู่ดีๆโอ้โหผู้ว่าเท่มากเลยขี่เจ็ตสกีเข้าไปอย่างเงี้ย ผู้ว่าไม่มีอำนาจสมมุตินะร้องกันที่หลังอีกรัฐค่อนข้างห่วงเรื่องพวกนี้มากๆเขาถึงบอกเขาต้อง confirm ก่อนว่าเขาทำได้มีโอกาสมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ความล่าช้ามันมันเกิดขึ้นมากกว่าเอกชน พี่เปิ้ลนาคอนอยากขี่เจ็ตสกีเข้าเข้าเลยอะไรประมาณนี้ไม่ต้องขอใครแต่ให้อยู่ดีๆเป็นแบบใครสักคนที่มีตำแหน่งแล้วโผล่เข้าไปอย่างเงี้ยคุณเป็นใครคุณมีโอกาสคุณมีอำนาจไหมคุณไม่สั่งผมอ้อเพียบเพียบเลยอาจารย์คิดว่าตรงนี้แหละค่ะที่ ตอนนี้มันแก้ไม่ตกคือเรื่องนี้ที่มันอยู่ในสถานการณ์แล้ว prioritize การจัดการทำยังไง นอกจากรอน้ำระบาย ซึ่งยังไม่เห็นตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอาจารย์ว่าสังคมก็ยังไม่เห็น
แปลว่าคนปฏิบัติงานเนี่ยเขากลัวว่า จะโดนเล่นงานย้อนหลังว่าเขาไม่มีอำนาจอย่างนี้ถูกไหมครับ
คือใช้คำว่ามันน่าจะกลายเป็น culture หนึ่งของระบบราชการไปแล้วด้วยมั้ง ก็คือซึ่งไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดแต่มันทำให้เกิด action <laughs> ที่อาจจะขัดจริตกับขัดใจคนนะก็คือเขาต้องมีอำนาจในหน้าที่นั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาจะให้ใครทำอะไรของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันปกติหรือพิเศษ เขามีอำนาจทำไหม เขามีอำนาจทำแค่ไหน แล้วจริงๆงานนี้ต้องเป็นอำนาจของเขาหรือเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันถูกดีไซน์ร่วมกันตั้งแต่แรก หรือว่าอย่างน้อยมีคนคอย คอยเขาเรียกอะไรอ่ะ คอยทำให้มันเคลียร์ค่ะ คนไปปฏิบัติงานมันมั่นใจมันทำเลย แต่ถ้ามันดันไม่เคลียร์ ความลังเลเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้คนไม่ทำ ไม่ว่าเขาจะไม่ได้พูดถึงเขาดีไม่ดีเลยนะข้าราชการอะ แต่มันกลายเป็นสิ่งที่มันมาคู่กันจริงๆ เราอย่าดูหนังอ่ะ โอ๊ย เห็นปะ หนังเห็นปะ ทุกครั้งเวลามีวิกฤต พระเอกจะไม่เคยทำตามกฎเลยนะ แล้วเราจะเชียร์กันมันมากเลย แต่หนังตัดจบ เย่กู้โลกได้แล้ว แต่ถ้าเป็นโลกโลกเกินความเป็นจริง หลังเหตุการณ์นั้น โอ้โห ฟ้องระนาว ต้องมาอธิบายกรรมาธิการเพียบ อาจจะไม่แน่ใจว่าคุณเคยดูหนังเรื่องอะไรนะ ที่เขาขับเครื่องบินอะแล้วเขาจอดลงแม่น้ำ อ่า ถ้าภาพเป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าเป็นหนังแนวแบบแอคชั่นทั่วไปก็คือ โอ๊ยปลาบปลื้มมากเลยอะกล้าตัดสินใจกล้าจะทำสิ่งที่แบบ ไม่ไม่มีใครทำอะไรเงี้ย แต่คุณเห็นผลของมันใช่ไหมคะ เพราะหนังเรื่องนี้ทำให้เห็นเลยว่าจริงๆมันมีโปรโตคอลข้างหลังมา อาจารย์ว่านี่แหละคือสิ่งที่มันเป็น มันเป็นโปรโตคอลปกติ แล้วมันทำเป็นให้เกิด <laughs> เกิดวัฒนธรรมหรือเกิดความรู้สึกของคนทำงานแบบนั้นมาตลอด อืม ไม่ได้ไฟเขียวยังไม่ทำ ไม่มั่นใจว่ามีอำนาจไม่ทำ ซึ่งโทษกันไม่ได้อะเพราะถึงเวลาเขาเดือดร้อนใคร ประชาชนที่เชียร์ไม่เดือดร้อนเขาด้วยนะ เวลาเขาโดนฟ้องร้องหรือเวลาเขาโดนให้ออกจากราชการด้วยด้วยเหตุผลผิดวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ มันจะสามารถสร้างความยืดหยุ่นได้ได้เพิ่มบ้างไหมครับหรือว่าต้องเริ่มจากหัวเริ่มจากใคร
จริงๆอาจารย์ว่าพอมันเป็นสถานการณ์วิกฤตอะค่ะ มันคือรัฐเรามองมานานมากแล้ว ทั้งนักวิชาการและทั้งหน่วยงาน อาจารย์ถึงได้บอกว่าเขามีกฎหมายเฉพาะ เขาพยายามจะออกกฎหมาย เช่นกรณีของตัววิกฤตการณ์ อาจจะไม่แน่ใจจะเป็นพรบของปภอะไรสักอย่างที่ที่เขาบอกเลยว่าถ้าเป็นเคสแบบเนี้ย มันยืดหยุ่นได้แบบนี้ คือเขาพยายามเขียนรองรับไว้แล้ว วันนี้อาจารย์เลยไม่แน่ใจว่าคนที่พอมาดูสถานการณ์ หยิบอำนาจแบบไหนมาใช้ มันต่างกันมาก
อืมอืม
สมมตินะ อันนี้ อันนี้ อันนี้สมมติไว้ก่อน เช่น อำนาจบอกว่าถ้าคุณเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วคุณตั้งศูนย์ตัวนี้ โดยใช้อำนาจตัวนั้น ศูนย์นี้มีอำนาจทำแบบนี้ เอาแค่นี้เลย สมมติพอถึงเหตุการณ์จริงๆปุ๊บ ไม่เกิน ไม่มีการตั้งศูนย์นี้เกิดขึ้น มันก็ยังไม่มีใครสามารถทำเครื่องมือที่มันยืดหยุ่นหรือใช้อำนาจพิเศษได้ เพราะเขายังไม่เกิดศูนย์ ผู้บัญชาการสถานการณ์หรืออาจจะผู้ว่าเนี่ย ผู้ว่าเป็นผู้ว่าสั่งการเหตุการณ์ภัยพิบัติกับผู้ว่าได้ตั้งตัวเองเป็นผอ.ศูนย์บริหารสถานการณ์อำนาจไม่เท่ากันนะคะ คุณยังไม่ได้มอบดาบหรือมอบหมวกให้เขาอะค่ะเขามีไม่ได้อาจารย์เชื่อว่าวันนี้กฎหมายทำให้หมดแล้วประเทศไทยออกแบบมาหลายๆอย่างเอื้อมากๆแล้ว อยู่ที่การหยิบใช้ <laughs> เข้าใจว่าตอนนี้อันนี้อาจจะพูดไปโดยไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงเขาเขาไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะแต่ว่าถ้ามันยังไม่ไม่ไม่เคลียร์ตรงนี้ มันก็จะติดชะงักว่าใครทำอะไรอยู่นั่นนะคะแล้วก็จะอ้างว่าทำไม่ได้อาจารย์มั่นใจว่าทำได้แต่ ทำโดยใช้กฎหมายอะไรอะไรเงี้ยรู้ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ